สวัสดีค่ะ วันนี้สตังก็จะพามาดูคุณพ่อเอาของไปดำรงชีพนะคะ ก็คือต้นบุกยักษ์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะโอ้รกมากๆเลย ยังไงคุณพ่อขุดอยู่ตรงนู้น คุณพ่อคะ ทำอะไรเหรอคะ
ก็จะมาขุดเอาต้นบุกไปสอนพรุ่งนี้ลูก
ไปสอนดำรงชีพเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่ไหม
โอ้ ต้นบุกยักษ์ใหญ่มาก
เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพ่อจะดูก่อนว่ามีหัวไหมถ้ามีหัวก็โชคดี
โอ้ ทำไมคุณพ่อถึงต้องเลือกแต่มีหัวล่ะคะ
จะได้รู้ว่าลำต้นก็ทานได้หัวก็ทานได้ลูก
แข็งไหมคะ
แข็งมาก โอ้โห
ล้มลงมาแล้ว
เฮ้ยมีหัวอยู่
อันนี้ใช่ต้นบุกคันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ลูก
นั่นไงว่าแล้วว่าทำไมมันสีแปลก
มันยังไม่เป็นหัวกำลังนี่ หัวเก่ามันอันเนี้ย เคลื่อนเก่ามันเนี่ยมันกำลังจะออกหัวเห็นไหม
นี่มันกำลังจะออกหัวแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราไปทั้งต้นเลยลูก
โอ้
โอ้
เอาไปทั้งต้นเลยเหรอคะ
ได้เดี๋ยวพ่อแบกเดินหน้าก่อน โอ้ ต้นใหญ่มากดูดิ
ออกมาแล้ว
มา ดูต้นเท่าหนูไหมเอามาที่โล่งแล้ว โอ
อุ้ยอ้ยากไก่หนู สูงมาก
ไปเอาขึ้นรถเราไปสอน
เราเอาไปสอนกันเลยค่ะ